แล้วก็ซึ่งน่ารักสำหรับผมมากๆเวลาที่ ง้องอนอะไรเงี้ยเขาก็จะมี น้ำเสียงที่เขาใช้ที่แบบน่ารักมากๆให้ผมรู้คนเดียวนะเราเห็นแค่คนเดียวเราได้รับรู้แค่คนเดียวมันเลยพิเศษสำหรับเรา ครับ รู้สึก ก็รู้สึก คำค่อนข้างเบสิกนะครับแต่รู้สึกดีใจมากๆที่ คนที่เขาพูดถึง คือเราแล้วกัน เรารู้สึกโชคดีที่เราได้รู้จักพี่เขาและรู้จักผู้หญิงคนนี้ แค่มองหน้าพี่เขาเราก็รู้เลยว่า พี่เขาเป็นผู้หญิงที่ เต็มไปด้วยความรักจริงๆแล้วก็ได้อยู่ในสถานะนี้กับพี่เขาครับแต่งงานมีลูกเป็นครอบครัวเดียวกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตครับผม
ครับผม
ได้รูปเด็ดเขาแล้ว
ไหนไหนไหน ทำไมพี่แอฟเอาหนีครับ
มาพี่เอามา
รูปไปเนี่ย
เอามาเอามา
ดูเขาถ่ายรูป
มา
ไม่เดี๋ยวใช้กล้องอันนี้
เฮ้ยพี่เอามา
เดี๋ยวไปหาในถังขยะ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีถังขยะอะไร รุ่นนี้ไม่มีถังขยะ
เมื่อกี้โดนตบจริงเหรอ โดนตบจริงป่ะ
อย่าไปพูดคำว่าแม่กับ พี่แอฟเด็ดขาดเลย พี่หูมึงจะ
เมื่อกี้พูดอะไรนะ
อะไรนะผมพูดว่าพี่สาวสุดสวย
คนเราอะเนาะ
EP 7แล้วพี่
เฮ้
EP 7แล้ว
แต่เขาไล่ก่อนนะ
แกล้งพี่แอฟเหรอ
แต่มันก็เหนื่อยทำงานมาทั้งวันก็คือจะขอนั่งพักนิดนึง
แล้วผมก็บอกว่าซีนนี้ไม่มีพี่แอฟนะไปพักที่ห้องก่อนได้แอร์เย็นๆแล้วแอฟ
ไล่แล้วแหละ
ใช่เจ้าที่
เดียวเลยอีกหลายปี
อยู่เป็นเพื่อนผมก่อน พูดจริงๆเลย
เราทำแบบ
เอ้า ให้มาเบื้องหลังถ่ายไว้พี่แอฟชอบทำงาน
ได้เลยได้เลย
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ